Ain't nobody body stopping me.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซมนะครับที่สวนรถมือสองนะครับและชิปปีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรีวิวนะครับรถระดับผู้บริหารนะครับ ที่ Option ให้มาเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ Premium นะครับ สองพันสิบหก นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับท็อปสุดในตระกูล Camry แล้ว แต่ก่อนที่เราจะมาดูด้านในนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ด้านนอกก่อนนะครับ ว่าเจ้า Camry Hybrid คันนี้นะครับ ที่บอกว่าท็อปเนี่ยด้านนอกก็เป็นยังไงนะครับ เริ่มมาจากกระจังหน้าของเขานะครับ กระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบซีกๆนะครับคันนี้กระจังหน้าเขาจะมาพร้อมกับสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ทางโลโก้ของ Toyota นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Dual Projector นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime ไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟหรี่ แล้วก็ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวนะครับ ตัดหมอกอยู่ข้างล่าง ต่อมานะครับ ล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ระบบเบรกเขาจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ข้างนะครับ ระบบเบรกเขาจะมาพร้อมกับระบบ ABS นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยกระจายแรงเบรกด้วยนะครับ อ่าเขาจะมีเขียนเลยนะครับว่าไฮบริดนะครับ กระจกมองข้างเขาจะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ที่เปิดประตูเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้ คันนี้นะครับกุญแจรถคันนี้จะเป็นกุญแจอ่ากุญแจนิรภัย immobilizer นะครับมาดูข้างในก่อนเลยนะครับ ผมบอกแล้วคันนี้ Option ให้มาจัดหนักจัดเต็มมาก เริ่มจากฝั่งประตูนะครับ ฝั่งประตูเขาจะเป็นโทนสีเบจนะครับตัดกับตัวลายไม้นะครับ จะมีลายไม้ให้นะครับเบาะเขาจะเบาะปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับ มาพร้อมกับตัว memory seat ให้สองตำแหน่งนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ จะเป็นรถเบาะหนังก็จะเป็นสีออกสีเบจนะครับ ดูสะอาดตามาก ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะครับ นี่เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางนะครับ ผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านภายในกันดีกว่าว่าเจ้า Camry Hybrid คันนี้นะครับ ภายในเขาจะเป็นยังไงนะครับอ่าหลังจากที่เรานั่งแล้วผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ เก็บเสียงได้ดีมาก เงียบและก็ดูหรูหรานะครับ เรามาดู Option ด้านขวาของเขาก่อน Option ของเขานะครับ อย่างแรกนะครับคันนี้เป็นระบบ push start เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับออโต้นะครับ เวลาเราปลดล็อกรถก็จะเปิดให้ ถ้าเราล็อกรถมันก็จะดับนะครับ ตัวนี้จะมีตัว traction control นะครับ ระบบเตือนมุมอับนะครับ อันนี้ให้เราเปิดนะครับ กระจกข้างเขาจะมีสัญญาณบอกนะครับ ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับ มีมุมอับหรือเปล่า ระบบเซ็นเซอร์ช่วยจอดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ ถ้าพี่กดขึ้นมานะครับ สังเกตหน้าจอจะมี จะมีเขียนนะครับ จะมีขึ้นมาเลยว่าต้องการตั้งระยะที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เป็นระบบกันรถ อ่าเขาเรียกอะไร ป้องกันการเปลี่ยนเลนนะครับ อ่า เรากดขึ้นมาแล้วหน้าจอจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อมาด้านพวงมาลัยของเขานะครับ เขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แบบสี่ก้านนะครับ คันนี้ครับสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ เลือกเสียงได้เหมือนกัน กดรับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Cruise Control นะครับ ที่ให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเซ็นเซอร์กันข้างหน้าเหมือนกันนะครับ หน้าปัดเรืองไมล์เขาจะเป็นเรืองไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ วิ่งมาคันนี้นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสาม โลนะครับรถระดับผู้บริหารนะครับ คันนี้สามารถมีบอกเตือนมาว่าเป็น Eco Mode หรือ Power Mode ได้ด้วยนะครับ คำว่า Ready ข้างหน้าคือระบบไฮบริดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูด้านคอนโซลกลางดีกว่า คอนโซลกลางผมบอกเลยว่าเขาตกแต่งมาโทนลายไม้ตามสไตล์ของ Camry นะครับ เขาค่อนข้างที่จะมาในแนวนี้อยู่แล้ว Camry จะมีโทนลายไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้จะบ่งบอกถึงความหรูหราเลยนะครับ หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้ยังมี Navi ในระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เขาจะเป็นแอร์ออโต้อิสระแยกซ้ายขวานะครับ คันนี้ ปรับแยกกันเลยครับซ้ายขวา คันนี้พิเศษนะครับ ลำโพงของเขาจะเป็นลำโพง เจ บี แอล Green แปด นะครับ ตำแหน่งทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็นี้ก็จะมาเลือกโซนได้นะครับ ว่าโซนหน้าโซนหลังอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมือนเดิมครับ Camry Camry ก็คือตัวนี้จะเป็นม่านไฟฟ้าข้างหลังนะครับ ที่เราสามารถเปิดปิดม่านให้ผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะครับ ของปุ่มนี้จะเป็นแอร์เบาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานั่งไปนานๆขับนานๆอาจจะมีการร้อนหลังนะครับ เราสามารถกดเปิดขึ้นมาแล้วก็หมุนได้นะครับ เบาะก็จะปล่อยความเย็นออกมาให้นะครับ ตัวนี้จะมี Eco Mode กับ อี วี Mode นะครับ Eco ก็จะวิ่งน้ำมันสลับไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็น อี วี ตัวนี้คือไฟฟ้าล้วนเลยนะครับ แต่เขาห้ามวิ่งเกิน หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ความเร็วจะห้ามเกิน หกสิบ นะครับ ถ้าเกิน หกสิบ แล้วระบบจะตัดไปวิ่งน้ำมันแทนนะครับ อ่า จะมี อ่า อันนี้จะเป็นที่ที่เกียร์บุหรี่นะครับ จะมีช่อง U เอ่อ ยู เอส บี กับ สามจุดห้า ให้นะครับ แล้วก็ยังมี power outlet ให้ หนึ่ง จุดนะครับ เกียร์ตัวนี้จะของทาง Toyota จะเป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับ คันนี้ คันนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ คันนี้พิเศษนะครับที่มี wireless charger ด้วยนะครับ ที่ช่วยในการชาร์จแบตแบบไม่ต้องใช้สายนะครับ เราสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมเปิดอยู่นะ ผมมีอีกเครื่องหนึ่ง เราแค่วาง รอสักพักหนึ่งนะครับ มันขึ้นไฟสีเหลืองแล้ว นี่ ผมบอกเลยว่า wireless charger ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหทันสมัยมาก ที่พักแขนก็วางของได้ปกตินะครับ กระจกข้างเป็นกระจกข้างตัดแสงอัตโนมัตินะครับ สามารถมีช่องเก็บได้หนึ่งช่องนะครับไฟสองแผนที่อ่า ผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ ทั้งเรื่องระบบช่วยความปลอดภัย ระบบต่างๆนะครับ คันนี้นะครับยังมีแอร์แบ็กอยู่ถึงหมดถึง เก้า ตำแหน่งนะครับ ฝั่งด้านข้างก็มีแอร์แบ็กนะครับเบาะก็ยังมีแอร์แบ็กนะครับ ผมบอกเลยว่าความปลอดภัยของคันนี้ค่อนข้างที่จะสูง เดี๋ยวต่อมานะครับ เราไปดูด้านหลังของเจ้า Camry Hybrid คันนี้กันดีกว่าว่า ท็อปของเขาพรีเมียมของเขาท็อปสุดของเขาด้านหลังจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พอเปิดด้านหลังมานะครับ ด้านหลังโซนฝั่งประตูนะครับจะไม่ต่างจากด้านหน้ามากนะครับ ผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างกันเลย ก็เป็นโซนสีเบจมีลายไม้ แต่ข้างหลังนะครับเขาจะมีม่านบันไดไว้ให้นี่แบบนี้นะครับ มีม่านบันไดไว้ให้ด้วย อ่ะ ปึ๊บอ่ะเรามานั่งกันดีกว่าคันนี้ คันนี้นะครับที่พิเศษสุดอ่าเอาธรรมดาก่อนดีกว่า ธรรมดานะครับก็คือจะมีแอร์หลังมาให้นะครับ ไฟสองแผนที่แยก จากข้างหน้านะครับ มีที่จับช่วยขึ้นลงให้นะครับ คันนี้พิเศษอยู่ที่ว่านี่ครับตัวนี้ครับที่พักแขนเขา ผมบอกเลยว่าที่พักแขนเขาสามารถปรับอะไรได้หลายอย่างนะครับ เช่นอย่างแรกคือปรับเบาะ คันนี้นะครับเบาะหลังสามารถเอนได้นะครับ ให้ดูจากคันนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมปรับให้ดู แต่ก็จะเอนได้ในระยะหนึ่งนะครับ ไม่ได้เอนได้เยอะนะครับ เอนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ปรับอุณหภูมิ ตัวนี้ม่านบันแดดข้างหลังครับ อ่าสามารถเปิดสามารถเปิดปิดจากปุ่มนี้ได้เหมือนกัน อ่าสี่ปุ่มนี้นะครับห้าปุ่มนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัววิทยุนะครับ ถ้าเรากด power ก็คือวิทยุจะดับ อ่าถ้าเรากดเปิดก็จะติดนะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้ได้เลย ค่อนข้างที่จะแยกโซนเลยนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ปรับพวกสัญญาณวิทยุปรับโหมดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ ยังมีที่เก็บของให้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วพอมีคำถามว่าอ้าวแล้วตรงคอนโซลตรงตรงที่พักแขนตรงนี้เป็นปรับแล้วที่วางแก้วตรงไหนล่ะ ที่วางแก้วเขาอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะเป็นช่องอย่างนี้เรากดทีนึงนะครับนี่ เขาก็สามารถวางแก้วได้สองแก้วปกตินะครับ เวลาเก็บก็ดึงกลับเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ สะดวกสบายมากท็อปสุดของเขาแล้ว ต่อมานะครับ ด้าน ฝาท้ายของเขาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ด้านหลังของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าเจ้าคันนี้นะครับ มาในโทนสีดำนะครับแต่แต่ยังแสดงความเป็นไฮบริดอยู่นะครับซึ่งคือจะมีตัวหนังสือเขียนไฮบริดนะครับ โลโก้จะมีสีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านบนไฟเลี้ยวจะมีแถบสีฟ้าให้นะครับ อันนี้คือแสดงความเป็นไฮบริดนะครับ ระบบไฟหลังนะครับ ไฟเบรกก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว สีโครเมียมแต่งสีโครเมียมนะครับ คันนี้ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เราไปดูภายในกัน อืมภายในคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ว่าค่อนข้างที่จะดู สวยงามนะครับ รถไม่เคยชนแน่นอนครับ ความสะอาดของให้สิบนะครับคันนี้ อ่าเรามาดูด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องของเจ้า Camry คันนี้กันดีกว่านะครับ ไปไปดูกันเลย ต่อมาด้านห้องเครื่องของเขานะครับ ห้องเครื่องของเขาเขาก็ยังใช้ตัวเดิมของทาง Camry ที่เป็น Camry Hybrid อยู่นะครับ เครื่องไม่ต่างกันมากนะครับ แอร์เย็นมาก น้ำเกาะแล้ว สังเกตนะครับ ให้ดูจากตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตต่างๆนะครับสภาพเครื่องยนต์ คันนี้ก็เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ของทางราชพฤกษ์พีคาที่หามาจำหน่ายให้ลูกค้าได้นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวเบนซินไฮบริดนะครับขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับ กระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้า แรงม้านะครับ ผมบอกเลยว่าเร็วแรงประหยัดน้ำมันด้วย เพราะเนื่องจากว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะครับ และต่อมาเรามาพูดถึงราคากันดีกว่าครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ Premium ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่คันนี้ทางราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับจำหน่ายแค่เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เท่ากับที่ประหยัดเงินไปเกือบล้านล้านกว่าบาท จากรถปี สิบหก นะครับ ผมบอกเลยว่า Option ให้มาก็ให้มาครบอยู่แล้วแถมประหยัดตังค์ไปกว่าล้านกว่าบาทอีกคุ้มที่สุดนะครับพี่คันนี้ สำหรับลูกค้าที่อยากทราบเรทการผ่อนการใช้เงินดาวน์สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ